กับสวัสดีมิตรรักเกมเศรษฐีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีเวนต์ใหม่อีกตามเคย วันนี้ก็จะมี อีโว จูนี่ อีโว จูน่า อีโว อิมอร์ทัลมิเนียน สามตัวหลักๆนะที่เข้ามาแล้วก็จะมีสองตัวเอ้ย สามตัวบนนะ ก็จะมี อีโว บารมีเกาะแล้วก็นี่แหละก็ตัวธรรมดา ก็จะมีสามตัวนี่แหละสามตัวล่างนี่แหละที่ผมยังไม่ปิดนะนี่ผมก็จับไปแล้วหมดไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับยังไม่ปิดนะผมก็จะไปลองจับอีกบัญชีหนึ่งนะว่ามันจะปิดไหม อีก หมื่นเจ็ดพัน เหมือนกันว่ามันจะปิดไหมไม่รู้ว่าบัญชีนั้นผมมีถึง หมื่นเจ็ดพัน ไหมนะ แล้วก็สิ่งที่มันให้หานะก็จะเป็น พีเซีย A บวกสีทองแล้วก็พีเซีย A บวก เช้ามืดแล้วก็พีเซีย A บวกยามเช้าแล้วก็พีเซีย A บวกตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็หาไม่ครบห้าใบก็จะแลกแพ็ควัสดุอีเวนต์ได้นะครับอีเวนต์ A ได้นะ มาเรามาลอง เปลี่ยนบัญชีดู ว่ามันจะโดนหรือมันไม่โดนนะหมดไปหมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยด้วยนะไม่ปิดมาเปลี่ยนบัญชีครับ เอาละครับวันนี้ก็จะมาอยู่อีกหนึ่งบัญชีนะครับมามาจับดู อันนั้นหมื่นเจ็ดนะนี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยนะว่ามันจะปิดหรือเปล่านะหมื่นเจ็ดกับหมื่นห้าเนี่ยมันก็ห่างกันอยู่นะตั้งสองพันนู่นนะ หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยด้วยนะอันนั้นอะที่ไม่ปิดอะนะอันนี้หมื่นสี่อันนี้หมื่นห้าพันสี่ร้อย มาจับดูนะครับผีเสื้อสีทองครับ ออกเถอะขอร้องนับแค่ผีเสื้อสีทองครับให้มันครบสิบก็พอละ ก็คือถ้ามันครบสิบก็คือปิดเท่านั้นแหละ สีทองไม่ออกปะแบบไวๆเลยแล้วกันละกัน ส่วน A ธรรมดานะสามารถไปแลกกันนั้นได้นะครับ นับแค่ผีเสื้อสีทองนะครับอันอื่นไม่ต้องนับ คือมันได้ชัวร์อยู่แล้วอย่างอื่นอะ จากที่ผมจับมา อ่าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยนะ เกิน เห็นไหมไม่ออกอะไรเลยสีทองอะไม่ออกเลย ผีเสื้อสีทองไม่ออกเลยนะครับ ก็จะเสียสองบัญชีเลยเหรอไม่ออกนะ ไม่เป็นไรครับเพื่อท่านผู้ชม นี่สีทองออกหนึ่งครับบัญชีนั้น ออกน่าจะอันเดียว น่าจะอันเดียวแค่จับนั่นนี่อันเดียวแล้วไปแลกเอาเฮ้ยผีสอง สีทองออกสองแล้วเฮ้ยบัญชีนี่มาว่ะ เฮ้ย มันจะเกินปุยมุยออกสองแล้วนะครับสองแล้วเฮ้ยมันมาอยู่นะบัญชีเนี่ย เฮ้ยคือจับเร็วๆรัวๆไปเลยแล้วกัน คือมันจะไม่ลอกอีกใช่ไหมครับ มาขอจับแบบ จนกว่าจะหมดเลยปะ คือบักกักเพชรเลยอะคือจับ อย่างเดียวอะแพ็คสองร้อยอะ คือปิดแบบไว้จะปิดแบบไว้กันแล้วกัน เมื่อกี้ผมไปคลิกโดนโฆษณาเฉยเลยนะครับแต่ผมก็ตัดออกแล้วกัน มาไปต่อ ออกได้สองอ่ะนะผีเสื้อสีทองให้บัญชีนี่มาอยู่นะ มาสองอันบัญชีนั้นมาอันเดียวอันเดียวเลยนะจับในเนี่ยคือมาอันเดียวเลยนะ ผีเสื้อสีทองอ่ะ เออในนี่ก็ถือว่ามาเยอะ เดี๋ยวค่อยไปแลกนะในผีเสื้อสีทองอีกสักอันเด้ ขออีกสักอันเถอะ มีโอกาสปิดอยู่นะเนี่ย <coughs> ผีเสื้อสีทอง ผีเสื้อสีทอง เฮ้ยสองร้อยเพชรบกไว้มากบอกเลย หัวหัวประหมื่นห้า หัวหัวเนี่ย บกไปจะหมื่นหนึ่งแล้วเนี่ย โอ้เสียดายเพชรแต่ว่าสะสมตั้งนาน อย่าว่าไม่ปิดนะบัญชีเนี่ยบัญชีนั้นผมก็อาจจะไปเรียนให้มันปิดนะอ่ะมาสาม บัญชีนั้นมาอันเดียวจริงๆนะใครอยากดูคลิปไหม ใครอยากดูคลิปเนี่ยผมจะลงให้นะ หรือจะลงไปสองคลิปเลยดีวะ เฮ้ยมาสี่ว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องไม่ใช่ปิดแล้วเหรอเนี่ย เอ้ยไม่ใช่รับของที่มีค่าเดี๋ยวรับตัวละครเฮ้ยมานะบัญชีนี่มานะ เอา อย่าบอกนะว่าเต็ม น่าจะกล่องเก็บเต็มหรือเปล่าขายทันทีครับ รับของที่รับตัวละครเออ อ้าวธรรมดายังไม่เหรอ รับตัวละครอีกอ่ะ เต็มโอเค กล่องธรรมดาหมดไปยังอ่ะ กล่องธรรมดายังไม่หมดนะ รับตัวละครใหม่ดิ เออ รับตัวละครอีก เต็ม ไม่อยากซื้ออันนั้นเพิ่มนะกลัวแบบเพชรไม่พอ มาเถอะเออ เออเต็มอีก ไหนล่ะรับตัวละคร รับตัวละคร <laughs> ไอ้ อะไรครับเนี่ย เฮ้ย เออนั้นฮอนวัสดุอีเวนต์ไว้เออมาใกล้ฮอนยังเนี่ยเนี่ย อะไรเนี่ยเอามารับตัวละครเนี่ย เออเอามา ขายไหนออกดิ ขาย ให้มันหมด โอเคมา ขอยาวๆนะตอนเนี้ย <coughs> ยิ่งเพิ่งอ่าอาการจากโควิดเพิ่งดีขึ้นนะเนี่ย มา NamMo ครับซื้อช่องครับซื้อช่อง แล้ววัสดุ มา ได้สี่แล้วขาดอีกหกใบ A บวกสีทองครับขาดหกใบคือได้แน่นอนละมันน่าจะปิดแล้วก็ได้นะเนี่ย คือทำไมบัญชีนั่น หมดไปหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยไม่ได้อะไรเลยอะเออ คือจับสีทองไม่ออกอะไรเลย อันนี้คือจะมาปิดไว้แต่ก็อืมก็งงใจอยู่นะ งงอยู่ว่ามันน่าจะปิดแล้วล่ะนะ นี่ NamMo บ้า ปาไปห้าสิบครั้งเราคลิกไม่เกี่ย หมดไปหมื่นกว่า มาดูว่าเราคลิกกี่คลิกเมื่อกี้ คลิกห้าสิบห้าคลิกนะเมื่อกี้ เอบวกสีทองมาไหมครับมาไหม มาไหมสักใบเถอะ ไม่มานะครับ อย่าบอกนะว่าไม่ต่างกันมาแล้วเราก็ อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับที่เราต้องไปรับนะ นี่หมดไปสี่อันแล้วนี่ เก้าสิบหก หนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะ ก็เปิดเก็บอ่า เท่าไหร่อ่ะไม่แน่ใจห้าสิบครั้งหรือเปล่า ถึงไหม มีโอกาสได้นะครับ นะมีโอกาสปิดปิดในนี่แหละในนี่แหละอาจจะปิดในนี่อะไรก็ได้นะเนี่ย สีทองนั่นไงครับ ขาดหาใบครับ ไม่มีรุ่นว่ะบัญชีนี่ว่ะ บัญชีนี่เอาว่ะมันแล้วแต่บัญชีเปล่าวะ หรือยังไง คือบัญชีนั้นแทบไม่ปิดเลยนะ แล้วแต่ดวงเหรอ ผมก็พูดเยอะไม่ได้ครับ เหมือนจะไออยู่ตลอดเวลาต้องไปซื้อยาแก้ไอเพิ่มไหมเนี่ย เปิดที่เดียวหมดได้ไหมเนี่ย อืม เฮ้ย มาเถอะ เริ่มเริ่มลอยหลอแล้วเริ่มหมดไปร้อยหนึ่งแล้ว มาอีกอันได้ไหม เฮ้ยมันจะไม่ต่างกับบัญชีนั่นเลยเหรอ เฮ้ย จะล็อกเกินไปแล้วนะ โอ้โห สีทอง สีทองครับ สีทอง สีทองไม่มา สีทองไม่มาเลยครับ ไม่มาว่ะ เฮ้ยมันจะไม่ต่างกันเหรอเด้เอ้ยสีทอง หกแล้วหกแล้วขาดสี่ขาดสี่ สีทอง เจ็ดแล้วครับ สีทอง ไม่มาวะเฮ้ยสีทองมา ไม่ได้มาก็มาติดกันเลยนะ เจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว ไม่แปดวะ ไม่แปดต้องมีเพชรสองหมื่นกว่าเนาะจะจับอีเวนต์ แต่ละทีเนี่ยลำบากนะเนี่ย แปดแล้วครับแปดแล้วครับไม้กันหนึ่งแล้วดีใจ <coughs> ขาดสอง <laughs> ขาดสองเหมือนบัญชีนั่นเลยอย่าบอกนะว่าจับไปจับมาขาดสองเหมือนบัญชีนั่นเหมือนเดิม ใบสุดท้ายในการแลก ไม่มานะครับมา ก็ถือว่ามันออกดีอยู่นะครับบัญชีนี่ขาดสอง ก็เหลือเพชรตั้งสี่พันก็มีโอกาสรุ่นสูงอยู่ มีโอกาสได้สูง มาสีทองไม่มา มาสีทองครับขาดหนึ่งครับ ขาดหนึ่งคือปิดเว้นนะ สีทองขาดหนึ่งครับ เฮ้ย บัญชีนี่มาวะครับปิดเว้นครับอืม ส่วนบัญชีนี้นะครับก็หมดเพชรไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สี่ร้อย เพชรนะครับ ซึ่ง คือมันต่างกับบัญชีก่อนหน้านี้มากเลยอะบัญชีก่อนหน้านี้หมดไปหมื่นเจ็ด พันเจ็ดร้อยเพชรด้วยนะซึ่งไม่ปิดเฮ้ยมันอะไรครับเนี่ย มาเรามารวมวัสดุอีเวนต์เลยก็แล้วกัน เพื่อรับนะครับว่าหน้าตา ตัวมันรีลันเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนเราสามารถทำเป็นตำนานได้นะครับอีเวนต์เนี่ยแล้วก็สามารถเติมอัญมณีคอตูมได้ด้วยนะ เรามาลองเปิดดูวะเดี๋ยวว่ามันจะได้ เอ บวกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองดู ว่ามันจะกวนตีนผมหรือเปล่านะจังหวะนี้ มาลองเปิดดูนะครับ มันจะได้ เอ บวกไหมอย่าบอกนะว่าได้ เอ บวกมาเฮ้ยไม่ได้วะมันไม่กวนตีนก็ดีแล้วครับ ประมาณนั้นนะครับ ไหนล่ะ นี่อีโว จูนี่นะครับผมก็จะเอาอีโวจูนี่แล้วกัน เป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วล่ะในอ่ะหนึ่งสองสามสี่อีโวเอ็มมอร์ทัลมิเนียเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับ คือล่มได้หลายตัวเลยล่ะซึ่งผมอ่าเคยเห็นมานะ ซึ่งผมก็ไม่ได้มีติดบัญชีนะอีโวอิมมอร์ทัลมิเนียนนะ ครับรับน้องอีโวจูนี่นะครับ เรียบร้อยดีนะครับส่วน ผมอาจจะเติมตำนานนะครับ นี่ครับเติมตำนานก็น่าจะหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับซึ่งผมก็เคยเติมมาแล้วล่ะ หมายถึงบัญชีอื่นนะนะไม่ใช่บัญชีนี่แล้วก็อัญมณีคอตูมของน้องนะก็น่าจะเป็น มาดูตรงนี้แล้วกันว่าใครว่าอัญมณีคอตูมของน้องมันเดี๋ยวเปลี่ยนตัวกัน ซึ่งคลิปนี้ยังไม่ยาวเท่าไหร่ยังอธิบายได้อยู่นะครับมา ส่วนจี้ผมก็อืมยังไม่มีอะไรมากนะครับนี่แหละมีเท่านี้แหละ แล้วก็อันนึงที่จะใส่มันไป <coughs> จี้ไหนวะ อันนี้ก็ไม่ได้นะ ทำเครื่องหมาย ได้ไหมไม่แน่ใจนะครับว่ามันได้หรือเปล่า ก็ ขอไม่อ่านเอาทีหลังว่าไม่เข้ากับน้องไหม ซึ่งไหนวะ อันไหนวะอันไหนอันไหนอันไหนเออเนี่ยเพชรเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่เพชรนี้ กระเป๋าเพชรอีกอันหนึ่งอืมอัญมณีอีกอันหนึ่งนี่ไง อัญมณีคอตูมของน้องว่าน้องอ่ะความสามารถของน้องคืออะไรนะ นั่นก็ผมจำไม่ผิดนะจะเป็นค่าผ่านทางหรือเปล่า นะอัญมณีคอตูมของน้องชุดแต่งกาย นี่ไง จูนี่นะจูนี่นะจูนี่แหละที่ผมเรียกมาเมื่อกี้โอ้ก็สวยเลยนะครับอืม นะสวยกว่าอัน <coughs> ตัวหลักมันเมื่อกี้ ไม่ตกพื้นที่ของฉันมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะล็อกค่าผ่านทางที่ถูกคูณแล้วสุ่มเก็บค่าผ่านทาง คูณสองคูณสี่คูณแปดนะครับแต่นี่มันไม่ได้เขียนคูณไว้นะครับแล้วก็ นี่ แล้วก็อันนั้นจูนจูน่าจูน่าอันที่สองจูน่าไม่ตกพื้นที่ห้ามุมโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะสร้างแลนด์มาร์คหรือเคลื่อนย้ายนะครับนี่ ชุดจูน่าก็เป็นแบบนี้ก็ ก็คล้ายจูนี่นะแต่จูนี่ก็งามกว่าเนาะสวยกว่าครับชอบจูนี่ครับแฝดสองคนนี้ผมชอบจูนี่ครับอืมพอเอาจูนี่มาไง นี่ครับจูนี่ก็สวยมากครับส่วนวันนี้ก็ ผมก็อาจจะเติม เขาเรียกว่าให้มันเป็นตำนานแต่คอตูมเนี่ยคิดเราคิดอีกนะสามสิบเหรียญนะลองสามสิบ สามสิบเหรียญคูณสามสิบห้าดิมันจะได้เท่าไหร่นะตกเป็นพันเหมือนกันนะ <laughs> ก็แพงมากนะครับก็ แค่ใครมีเหรียญวาบอยู่แล้วก็อืมแค่ใครมีเหรียญวาบเหรียญอันคูณเมียงอะไรประมาณเนี้ย ก็ใส่พวกนั้นมาแทนก่อนก็ได้นะครับถ้าไม่อยากเติมแพงนะ ส่วนวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับส่วนอีเวนต์ใหม่มาผมจับแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์จี้จะเป็นจี้เก่าจี้ใหม่จี้เล้หลังหรือว่าการ์ดเก่าการ์ดใหม่การ์ดเล้หลัง ผมจับหมดนะครับส่วนวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับวันนี้ก็บายบายครับ